ขึ้นไปถึงบนเวทีเลยนะพี่แก้ว
ใช่
นี่
นี่
น้องน้องเขาใช้มาดามฟินด้วย
โอ้ย
นี่ไงทนไม่ไหว
โอ้ยถึงว่าพี่แก้วโอ้ยเลยจู่โจมพุ่งไปเลยอ่ะ
เออทนไม่ไหวไง
เออ ตอนลง
เออ
นี่
เวทีมาพี่แก้วฟินไหม
นี่ดูยกนิ้วไงนี่ไง
เออ
เออยกแล้วด้วยงานอ่ะมันต้องอาศัยความน่าเชื่อถือนะพี่แก้ว
ครับ
ครับ
มันยังไงอ่ะนับจากนี้ไปอ่ะ
อ่ะถือว่าหลังเลิกงานคนเรามันก็จะมีพักผ่อนรีแลกซ์ถูกต้อง
เฮ้ยมันต้อง relax กันบ้าง
เมื่อ
ถูกต้อง
relax
กี้กางแขนถึงนี่เลยนะหนูระแวงกันนะ
นี่ คนนึงส่งมาบอกตายหาที่ผ่านมาคิดว่าล้อเล่น ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมา
พอดีเมื่อวานมีงานเลี้ยงที่สายไหม
อ๋อนี่เมื่อวานเองเหรอ
เมื่อวานครับพี่
อ๋อ
พอด
สดีๆเลยนะ
มีงานเลี้ยงที่กต แต่แต่สอนอสายไหม
เริ่มเริ่มลิ้นลิ้นเริ่มเปลี้ยลิ้นลิ้นเริ่มเปลี้ยแล้ว
อ๋อเริ่มละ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  เริ่มมี
ลิ้นเริ่มเปลี้ย
แล้วก็เลยมีปาร์ตี้นิดหน่อยครับ
อ๋อแล้วใครเป็นคนถ่ายคลิปเมื่อกี้นี้
อืม
เอกสายไหม
แล้วคุณยกนิ้วนี่คืออะไรคือคือคุณยังไงถึงยกนิ้วอย่างนี้อ่ะ
ไม่เราไม่รู้
ว่าโดนถ่าย
ไม่รู้คือไง
ว่าน้องน้องเขาน่ารักให้สองนิ้วเลย
อ๋อสองนิ้วเลยนะ
ตาหน้าออกเหมือนกันเนาะ หน้ามันเหมือนแบบ
สงสารพี่แก้วอ่ะ
ชื่นใจอ่ะชื่นใจอ่ะเอ
เออนี่นะเออเออ
อ
เดี๋ยวหอม
น้องเขาใช้มาดามฟินใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อวาน
อ่า
ผมเห็นเขาวางบนโต๊ะครับ
นี่
จริงๆ
เขาฉีดใส่ underwear ใช่ไหมคะ